นี่ดิ้นดิ้นครับผมเอ้าตัวใหญ่อยู่ดิ
ใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ระวังเด้อระวังเด้อน้องไฟก็มองไม่เห็นครับผมใส่เห็นบ่เห็นตัวบ่
โอ้ตัวอยู่คืออยู่
ใส่
นี่นี่
ตัวใหญ่อยู่บ่โอ้พี่น้อง
ปออยู่ปออยู่
ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่
คือบ่คืออาปากจังซั่น
โอ้ยระวังระวังวางสั่นคือว่าโอ้ยมันสิรุดดิโอ้ยมันสิรุดจับตัวมันจับตัวมัน
ใจเย็นใจเย็น
ตัวใหญ่ครับผมเฮ้ยโอ้ยนี่ครับผมได้จังซี่ได้จังซี่นี่เบิ้งเอาครับเบิ้งเอา
โอ้เกือบหลุด
โอ้ยเกือบรุด
เกือบหลุด
ดีนะมาเร็วครับผมพี่น้องครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมนายห้วยราชครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นตรงไหนตรงหน้าอีกแล้วครับผมเนี่ยเขียดอีกแล้วครับผมมื้อนี้ใส่เบ็ดแกห้าสิบขั้นครับเอาความหมานมาครับผมมื้อนี้วัดด้วยกันเลยครับเนี่ยเขียดคือเก่าเหมือนได้อยู่เด้อสองสามกิโลอยู่เด้อมื้อนั้นร่วมกันยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับผมยามมื้อคืนนั่นนี่เขียดอีกคือเก่าครับผมเดี๋ยวกำลังสิรอว่าสิใส่หม่องใดครับเพราะว่าเข้าเจ้าสิใส่ตัดไปใส่มาใส่อันน่ะเบิ่งท่าที่เข้าเจ้าก่อนครับผมคุณครับว่าสิใส่น้ำห้วยนี่แหละครับเออพี่น้องมาติดตามน้องกันครับผมมื้อนี้เฮาสิหมานหรือบ่หมานครับนะรุ่นรุ่นพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับผมเดี๋ยวไปใส่ก่อนครับ
นะเพิ่นกลับไปนู่นบ่
นะได้เลือกแล้วครับผมพี่น้องอันแรกครับนี่ละมองหน้าไม่ไรมองปานดีมาคือใส่ฟังอยู่ผู้ฟังถึงปิดแต่ใส่เนี่ยมองหน้าใส่เขาเจ้า <laughs>
ตรงนี้
ฮะอ่าคือหกแก้วมองจากตัดเนี่ยเจ้าของหน้าหน้าผู้ใดวะอู้อยากให้มันสะอาดสะอาดเนาะเปิดข้างไรปานจีบ่มากิน <laughs>
ตกลายก็เกาะอีก
ลงไรกับกอได้ไอ้เขียดอันแรกแห้งมันครับผมพี่น้องนี่โอ้ดังไอ้ตลาดนัดเขาเอาโฆษณาคือบดินน่ะคือซื่อๆอยู่ล่ะอ๋อบ่ได้ยินเอ้าเดี๋ยวโฆษณาทั้งตลาดนัดครับผมเออเอามองนี่แหละเฮา
มองใส่เขานี่แหละ
เออเขียดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆครับเอามาโลดตัวใหญ่ได้ปลาตัวใหญ่เออมานี่เดี๋ยวเฮาใส่เบ็ดได้แล้วกับย่างขึ้นตลาดนัดครับผมไปหาของกินก่อน <laughs> ห้องทองยังออกมาเบิ่งเบ็ดครับ <laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆครับผมบ่ใส่ลายมือนี่ถือว่าเจ้าของหมานครับ <laughs> ดูตีนเหยียลงไปไม่ยากมันหักเนาะ มา ก็จะแยกได้แล้วล่ะอ่ะพี่น้องติดตามครับผมให้ใส่ก่อนครับผม ไม่ได้แล้วสับสนกับเบ็ดแล้ว เบ็ดสั้นเบ็ดยาวครับว่ามันจับใบดำใบแดง ไป เรียบร้อยครับผม บ่ทายพี่น้องเบิ้งเพราะว่าจังไรก็เสียบจังไรก็เสียบ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันมือแรงครับผม กันได้มานะ อันสุดท้ายแล้วครับนี่ นี่ เราจะได้ลุ้นกันว่า สิหมานคือมือนั้นบ่ครับผม เรียบร้อย ตะเว้นก็ตกดินแล้วครับ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเบ็ดยามมื้อคืนกันครับบัดนี้ เป็นจังใดครับ <laughs> คืนนี้ลีนะครับ เพิ่งจะมานะครับสี่ทุ่มแล้วเด้อนี่ มันหลุดเบิดแล้วผู้ป่านั่น <laughs> ไป ตามครับผมใกล้สิฮอดแล้ว พี่น้องไฟพยายามเบ็ดก็ยังมีอยู่ครับผม บ่ถูกครับบ่ถูก เรียบร้อยครับมา
ตีดอก
ยามมานี่หลายนี่ครั้งหนึ่งนี่นี่ยังมั้งนี่ ยังที่ตายนั่น
ยังยัง
ยังเนาะ พี่น้องมามา ยามมาหลายแล้วเด้อครับบ่ถือนี่ โอ้ไม่ยังโอ้ยพี่น้องพี่น้องปลาคอครับผม ปิ๊กตัวนี้เลย
คือบ่คือบ่
คือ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 ตัวนี้
ไป
โอ้ยโอ้ดิ้นดิ้นดิ้นพี่น้องเห็นไหม ใช่ล่ะ
ไฟไฟบ่เห็น
ไฟไฟก็เบิดไฟครับตัวหนึ่งนี่ดิ้นดิ้นครับผมเอ้า ตัวใหญ่อยู่ดิ
ใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ระวังเด้อระวังเด้อ น้อง ไฟก็มองไม่เห็นครับผม ใช่เห็นบ่เห็นตัวบ่
โอ้โหตัวอยู่คืออยู่
ใช่
นี่นี่
ตัวใหญ่อยู่บ่
โอ้
โอ้พี่น้อง
ปออยู่ปออยู่
ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่
เอาคือบ่คืออาปากจังซั่น
โอ้ยระวังระวัง วางสั่นคือว่าโอ้ยมันสิรุดดิโอ้ยมันสิรุดจับตัวมันจับตัวมัน
ใจเย็นใจเย็น
ตัวใหญ่ครับผม เฮ้ยโอ้ยนี่ครับผมได้จังซี่ได้จังซี่ นี่เบิ้งเอาครับเบิ้งเอา
โอ้เกือบหลุด
โอ้ยเกือบรุด
เกือบหลุด
ดีนะมาเร็วครับผมพี่น้อง เอาเอาใส่ เอาใส่นี่นี่ก่อนได้บ่
หลุดแล้ว
อืมนั่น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 พี่น้อง อย่าหลุดครับผม เอาเขาในนี่แหละห่วยขาดบ่ บอกว่ามันขาดครับผมบ่ขาดบ่ขาดเอาใส่ไปใส่ไปครับผม ตามครับพี่น้องถูกไงเลยครับบางหัน เออ
ห้าตัวแล้วมั้ง
ปูน้อยกินเขียดครับผม ป้าดที่หาตัวลุ่มกินปูตัวเดียว เบิ่งเอาครับผมโอ้ยเปลี่ยน พี่น้องครับ โมหมานครับผม ได้ตัวเดียวเลยนะมั่งซ่อมเบิ่ง <laughs> มาตะเกียบจิบ่พ่อครับลงมาข้างล่างบ่มีปลากินจักตัวเลย มื้อเช้าสิเป็นยังไงเนาะมื้อเช้านี่ เดี๋ยวร่วมคลิปทีเดียวเลยครับ <laughs> ได้ปลาตัวเดียวนึงครับเนี่ยมื้อคืน <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นมื้อคืนเช้าครับผมอีกทีหนึ่ง เออ เอาส่องมาเบิ่งด้วย พี่น้องครับผม ได้ตัวเดียวโคโลครับแต่ว่าตัวใหญ่เด้อ นี่ตัวใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านปะ ย่างจุดขาล่าครับผม บ่พอบ่ได้เอ้ามือเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านว่าตัวใหญ่ซำใดครับมื้อเช้าร่วมยอดที่เดียวครับผมมา
กลางคืนปลาหาเหยื่อมาเจอ
โอ้ยหมาเฮาครับผม ได้ปลาคอตัวเดียวครับแต่ว่าอ้วนใหญ่ดีครับผมนี่ พี่น้อง เอา หมาเฮาครับว่าสิบ่โดนๆเนี่ยว่าบ่ได้ดึกเขาเจ้าสิด่าเอาครับผม นี่ ซ้ำนี้นะครับได้ตัวเดียวเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเราไปลุ้นกันใหม่ครับรอบอยู่ อหย่างร่วมยอดมื้ออื่นเช้าเลยครับผม เออเอา ติดตามครับมื้ออื่นเช้าลุ้นกันต่อเฮามากลับบ้านนอนค้างไว้เลย น้องครับผม เอามาติดตามช่วงเช้ากันครับว่าเมื่อคืนได้ตัวเดียวครับผมได้ซ้ำนั่นละแต่ว่าตัวใหญ่อยู่ นี่เบ็ดจมมาท่านปลาไหลบ่ ไปยัง
ปลาหาย
<laughs> บ่มีครับผม ขาดไปแล้ว โอ้ยเสียดายแท้ เอามาพี่น้องมาลุ้นยามมื้อเช้าครับผม ขึ้นได้ตัวเดียวครับ นี่ลงเปียวเบ็ดเบ็ด จมครับผม มา ผมมีหยังดอก <laughs> ไป <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นแตะขั้นเบ็ดงงงงงว่าเป็นป่าครับผมเขียด เขียดเรือครับผม นี่ โอ้ย มันแดงตัวอยู่แต่เช้าไหมนี่ แต่ยามไหมนี่มันแดงตัวอยู่ครับผม นี่ เบ็ด ยามได้ เกือบยี่สิบขั้นแล้วนี่ งานเขาครับผมงานเขามือนี่ พี่น้องครับผม
เบ็ดจะหมดแล้ว
ยามเบ็ดมาจน เลยครึ่งแล้วครับ
ที่ลุมหมดแล้ว
บ้านได้ยักตัวอยู่ ไม่ยังไงนี่ เพิ่งถูกปลาคอน้อยตัวนึงครับผม
โอ้โห
โอ
น้อยก็น้อยเกินเนาะ
้ย เบิ่งเอาครับผม ไม่รู้ป่ามันใหญ่หลุดอีกหลุดอีก โอ้ยอยากอายเด้เนาะ เดี๋ยวเมียบ้านมันน้อยปล่อยเอ้ยนั่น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 ปล่อยอีหลีครับผม โอ้เล่นเล่นเป็นอีหลี
ปล่อย
เอาไปเลี้ยงก่อนครับผม น้อยหรือไงเอาเก็บร่วมก่อนครับ เดี๋ยวยังไปคัดปล่อยครับผม โอ้ย
โอ้ผมเงียบ
อย่ามาแล้วคุณครับผมจนมาหอดพี่ ปลาบ่ถึงเลยเบ็ดเงียกันยังครับผมเต้นโดนเด้งเด้งอยู่ มุ้ยมือจับแล้ว กำมือเดียว
กลับมาทางเดิมเลย นะ
เออ เออว่ะเขาคือบ่กลับมาทางเก่าอ่ะ เนาะ ตาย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 
นี่แหละตัวปลาม
อ้าวปลาเข่ามูนเอเล่ครับผมบานนี่รุ่น
โอ้โห
เฮ้ย
ติดอยู่ติดอยู่
บุ้ยครับผมใส่ใส่
นี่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 
นี่ตัวซ้ำมาขึ้นมา
ซ้ำมันขึ้นเลย
โอ้ใส่ละตัวมันนี่คือไม่เห็นมันจะหลุดนี่มันจะเล่นกับมัน
อ่าน่ะ
พี่น้องนี่นี่เห็นแผงกันไหมครับนี่นี่โอ้ยครับผมเอา เอาแล้วเอาแล้วครับผม มาได้แทบป่าเพราะลงไปข้างล่างครับผม พากันลงไปใส่ข้างล่างเบิดที่ล่ะ <laughs> เอาเอารุ่นรุ่นครับรุ่น ห่วย เจ้าของมันจีว่าเฮาบ่นี่
เอาขึ้นเลยบ่
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอ้
โอ้ซ้ำมือขึ้นนี่ซ้ำมือขึ้นนี่ครับผม อึ๊บ เจ้าของคนยัง <laughs>
ฟาดจนโก
ยังห่วงเข่าห่วงหน้าอยู่ครับผมเอา
ฟาดจนโกเขามุนเลย
เก็บไว้เก็บไว้ ปด ห่วยห่วยห่วย ซ้ำกันซ้ำกัน จังสีไข่เนี่ยเว้ย เออ ยังอุ่นใจอยู่ครับได้แล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวรุ่นอีกรุ่นอีก
ดีใจตัวเดียวนี่นะ
มือขึ้นถือมึงนี่ตัวนี้ มันเงียบกริบเลยอันนี้ตอนซ้อมมานี่เห็นแต่เขียดยังอยู่นี่ครับผม <laughs> ใครเนี่ย ใครเนี่ยอยู่ครับ ได้มาตุนอีกตัวนึงแล้วครับผม
เดือนละนี่บ่เนาะไว้นี่
เออ อึ๊บ นี่ซ้ำกันกับตัวเมื่อคืนนี่แหละครับ พี่น้อง เดี๋ยวเอาไปใส่กันไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านครับว่าตัวได้ไงก็กันครับผม แต่ว่าเขายังมีรุ่นนี้อยู่ประมาณสิบหลังครับถึงบ่
เดี๋ยวเอาไปใส่เครื่องอยู่บ้านเลย
<laughs> รุ่นรุ่นต่อครับผม ใกล้สิเบิดโอกาสแล้วครับผม <laughs> ม้วนเบิดแล้วบ่ ห่วย เดี๋ยวสองหลัง
หมดแล้วโอกาส
เบิดครับผมขั้นบดีดบดองเลย นี่ตรงนี้นามีปลาเนาะ โอ้เงียมันหลอน
พอได้ต้ม
เดี๋ยวเอาไปรุ่นใส่กันอยู่บ้านครับว่า กับตัวได้เมื่อคืนนี่ตัวได้ใหญ่กว่ากันครับตัวน้อยๆสงสัยเขาต้องปล่อยแล้ววะนี่ เนาะ เอาไปปล่อยลงไอ้ห้วยวะ
ลงสระ
อ๋อเอาเอาพี่น้องครับผม
ลงแก้มลิงอ่ะ
ติดตามครับ บ่อ่าว่าสิว่าบ่หมานกับบ่แม่นครับผมได้อยู่เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวไปรุ่นด้วยกันว่าตัวได้ใหญ่กว่ากันครับติดตามครับผมไป มา โอ้ยปวดครับผมนี่ ผลงานครับผม เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งใส่กันว่าตัวได้ใหญ่กว่ากันครับ เอ้าตัวนี้เดี๋ยวไปปล่อยเอาไปปล่อยตัวนี้ครับผม ใส่ มาใส่กันครับผม นี่ อึ๊บ นี่มือขึ้นได้ตัวนี้ครับผม
ดี
พี่ เบิ่งเอาครับผมพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กันว่าตัวใดตัวใหญ่ครับผมเปลี่ยนน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำครับ
บ้านซี่
เดี๋ยวจะเบิ่ง ที่ไอ้ เทน้ำออกมาเอามาใส่กันว่าตัวใดใหญ่รุดอีหลี
เอ้ยบอก มันจะไป
<laughs> รุด พี่น้องรุดว่าเลย
โจรสลายเนาะจำที่จะไหน
เดี๋ยวเอาน้ำออกแล้วยายเปลี่ยนน้ำ มามาแล้วครับผม
มันสิตายแล้วโจมัน
โอ้ยบ่ตายดอก
อันต้นหนึ่งเป็นยังบอกเท
ตัวนึงกะจิเทอยู่ครับผมนี่ดิเปลี่ยนน้ำตัวมันต้องเปลี่ยนน้ำครับว่าเปลี่ยนน้ำมันตายครับปลา ตัวใหญ่คือกันครับผม ซ้ำกันปิ๊ก เนาะเอ้ยซ้ำกันได้เลยครับผมพี่น้อง นี่ เมื่อเอาครับเมื่อคืนนี้ได้ตัวนี้ครับผม เออมื้อเช้ามาได้ตัวนี้ครับตัวนี้เดี๋ยวว่าเฉียวไปปล่อยตัวนี้หน่อยนะครับ เฮ้ยสิว่าบ่หมานก็ได้อยู่ครับผม สิว่าหมานมันก็ได้หน่อยตัวนี้แหละ <laughs> โอ้ตัวใหญ่อยู่นี่นี่เบิ่งเอานี่ พูดน่ะทอแขนมันนะครับ เออ เอาพี่น้องครับผม จบคลิปครับ ได้สองตัวแค่นี้แหละครับมื้อเช้าก็ตัวนึงมื้อคืนนี่ก็ตัวนึงครับผม มานซ้ำนี่แหละครับผม ไอ้บ่เอาหลายครับผม เออเอาหลายสิเบิด <laughs> ที่แทนบ่ได้ <laughs> จบคลิปเลยครับผมเอาหมานอยู่ครับผมหมานสองตัว ขึ้นอีกตัวหนึ่งแต่มื้อเช้าได้สองตัวครับเป็นสามตัวครับผมพี่น้องเอา ติดตามครับตอนนี้หวยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม สวัสดีครับผมนี่ เอาไปปนครับผม นี่ บักไงเลยครับผมนี่ เออ
ได้ปนอยู่เด้อ
เออ